ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ และนี่คือ snapshot 21w13a นะฮะ ยังไม่ใช่ April Fool Day สำหรับฝรั่งนะครับ ผมก็เลยมาเล่นได้นะครับ และผมรู้เลยทันทีว่านี่คือ snapshot ที่ดีที่สุด แล้วผมชอบมันมาก ทำไมรู้ป่ะ เพราะมันเพิ่มสิ่งนี้มาครับ Monochrome Logo นะครับ คือถ้าเกิดว่า off อยู่เนี่ย default ของมันคือ off นะครับ เวลา off เนี่ย น้องๆ น่าจะเคยประสบสิ่งนี้ครับ เวลาที่เปลี่ยน texture pack นะฮะ และเจอกับจอสีแดงนะครับ ยิ่งน้องอยู่ในห้องมืดๆตอนกลางคืนนะฮะ มันจะแดงแบบพึบแสบตามากนะฮะ สิ่งที่ option นี้ทำนั่นก็คือ มันจะเปลี่ยนให้โลโก้ของ Mojang ตอนเปลี่ยน Resource Pack หรือโหลดอะไรบ้าบอก็ตาม เป็นสีดำ โอ้ยพระเจ้าช่วยนี่โอ้ยโอ้ยชอบมากชอบมากเหมือนประมาณ night mode dark mode อะไรพวกเนี้ยโอ้ยโอ้ยผมมีความสุขที่เป่งเลยอ่ะโอ้ย snapshot นี้โอ้ยแค่นี้แหละ มีความสุขแล้ว พอ อันนี้มันแปลกๆนะ เขาบอกว่า axolotl สามารถ spawn ได้ในบ่อน้ำในถ้ำแต่อันนี้คือจริงๆผมไม่ได้ตามหา axolotl นะ ผมตามหาแพะ ใช่เพราะมันเพิ่มแพะเข้ามาใน biome นี้แล้วผม TP มาหาข่าวว่า Snowy Mountain แล้วมันมาเจอเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วในบ่อน้ำมันมี axolotl เดี๋ยวนะ ผมว่ามันไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ หรือว่าตัวนี้มันอยู่ดีๆมันหลงมาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เนี่ยอยู่ดีๆมันมี axolotl ในธารน้ำแข็งตรงนี้ด้วย ซึ่งปกติพวกนี้มันเป็นสัตว์ ในพื้นที่โซนร้อนเขตร้อนนะ มันไม่ควรจะเกิดแถวนี้ น่าจะ bug นะครับ น่าจะ bug ไหนๆก็ไหนๆละก็คือ axolotl เนี่ย มันจะไปเกิดที่ ถ้ำใน Lush Cave นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค ในระหว่างที่ผมกำลังดำดินหาไอตัว axolotl กับ Glow Squid เพราะว่า changelog มันบอกว่ามันจะ spawn ที่แหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยฮะบังเอิญผมก็มาเจอตรงนี้พอดีครับ Stalactite และ Stalagmite นะครับผมก็เป็นตัว Deepstone Block อันนี้ Point Deepstone เอ้ยเอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทีแรกมันเป็น Stalactite กับ Stalagmite ไม่ใช่เหรอ ไอหินงอกหินย้อยอ่ะ เออ มันสามารถ generate ได้ ผมไม่แน่ใจตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เพราะมันไม่ได้เขียนใน changelog แปลว่าก่อนหน้านี้ มันเพิ่มมาก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่เราหาไม่ค่อยเจอเฉยๆ นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันเพิ่งเพิ่มมา ยังไงลองคอมเมนต์หน่อยสิว่าเขาเพิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ ถ้าใครรู้ มาแล้วครับ ผมเจอแล้วฮะ อันนี้ Glow Squid นะครับ ผมก็ปลาหมึกเรืองแสงนั่นแหละฮะ มันก็มาเกิดในถ้ำใต้น้ำเนาะ เออหายากนิดนึงเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีระบุตำแหน่งของพวกนี้แบบชัดเจนเลยไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่า ผมเจอแล้ว Glow Squid นะครับ ผมเกิดอยู่ในถ้ำใต้น้ำเนาะ ไม่นะน้อง ไม่นะน้อง <laughs> ไม่นะ คือ ผมเจอ axolotl ครับ ตัวนี้ก็อยู่ถ้ำใต้ดินแหละ อยู่ด้านล่าง glow squid ที่ผมเจอเมื่อกี้นี่เองนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วมันน่าจะร่วงลงลาวาในเร็วๆนี้ซะแล้ว เฮ้ย น้องว่ายทวนน้ำได้ด้วย โคตร cool ว่ายน้ำเก่งมาก นะครับ มีการปรับเกี่ยวกับน้องอยู่นิดหน่อยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อย่าเพิ่ง ลงไปสิเว้ย อุตส่าห์หาเจอ โอ้โห หาโคตรยากเลย ในสุดก็เจอเพิ่มนะครับ และนี่คือเจ้า axolotl นะฮะ เมื่อก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่ามันจะเกิดใน Lush Cave นะครับ คือไม่ใช่ Lush Cave นะฮะ มันสามารถเกิดในถ้ำใต้น้ำทุกประเภทเลยนะฮะ และผมเข้าใจว่ามันจะมีการ cap การ generate เอาไว้ที่ 5 ตัวนะครับ ต่อ1 player นะฮะ ใน area นั้นๆนะ คือหมายถึงถ้าเกิดผมเจอ 5 ตัวนี้ที่เหลือเนี่ยมันจะ despawn หายไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ามีปลาหมึกนะครับ ขออนุญาต เสกปลาหมึกออกมาหน่อยนะครับ มันจะมี delay สำหรับการที่เจ้าพวกนี้ มันชอบฆ่าปลาหมึกใช่ป่ะ มันชอบกัดปลาหมึก กัดปลารวมถึงพวก hostile monster ทั้งหลายนะครับผม ไอ้พวกนี้มันจะชอบสู้กับมอนตัวอื่น แต่ว่ามันจะมี delay ครับ ตอนนี้มันจะมี delay 2 นาทีแล้วเพื่อไม่ให้แบบมันล่าพวก ม็อบ ที่ไม่ใช่ม็อบอันตรายอะครับผม delay อยู่ประมาณ 2 นาทีเนาะ คือหลังจากที่มันฆ่าปลาหมึกหรือฆ่าปลาแซลมอนฆ่าอะไรพวกเนี้ย มันจะทิ้งระยะอยู่ 2 นาที แล้วมันค่อยไปฆ่าใหม่ นะครับ เพื่อไม่ให้แบบมันล้างผลาญจนเกินไปจนปลาหมึกสูญพันธุ์อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค แล้วผมขอลองทดลองอะไรบางอย่างนะครับ ใน changelog บอกว่ามันจะ priority นะฮะ มันจะเล็งไปที่พวก hostile mob ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเล็งไปที่พวก ปลาหมึกปลาพวก non hostile พวกที่ไม่โจมตีเราอะ่ะ ลองดูนะ สมมุติผม drop ไอตัวนี้ไว้หนึ่งตัวนะครับ มาแล้วครับ ลุมกัด ลุมกัด <laughs> โอ้โห ลุมถึงเลยนะครับ ปลาหมึกอยู่ตรงนู้นยังไม่ทำอะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้องดาวนอนโดนกลับ นี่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 ลองปลาหมึกลงไปอีกตัวดิ น่าจะติด cooldown อยู่ครับ ก็เลยไม่ตีครับ ก็เลยเอาลองส่งดาวไปอีกตัว ดราวมั้ยหรือดรอนโอ้ยมันตีน้องกลับด้วย นี่เห็นเปล่า พอมันตีน้องกลับ น้องเจ็บน้องก็จะแกล้งตายแล้วก็ regen ตัวเองครับ โคตร cool อุ้ยแสดงว่าโดนตีแรงมากเลยเนี่ย หนีไปละ ฮะปลาหมึก เสียงอะไรเมื่อกี้นี่เสียงอะไร เสียงไอ้นี่นี่ว่ะ นี่มาสู้กลับมาสู้ใหม่ กลับมาสู้ใหม่ กลับมาสู้ใหม่ โดนตีแข็งไปแล้วครับ โอเค ก็คือมันเล็งไปที่พวก monster ที่เป็นตัวอันตรายก่อนนั่นเองครับ ว้าว มันมาแล้วครับ แพะภูเขา นั่นเองนะฮะ นี่ก็เกิดนะจะอยู่ตาม Mountain Biome นะครับสำหรับ Java นี่ยังไม่มี Mountain Biome แบบใหม่ที่มันใหญ่ๆนะครับ ยังไม่มีนะฮะตรงนั้น แล้วก็มันกระโดดได้สูงมากเลยนะฮะสำหรับแพะตรงนี้นะครับMountain รู้สึกก็ Mountain ทั่วไปครับ Mountain จอมปลอมนะครับที่ผมเรียก Mountain จอมปลอมเนาะยังไม่ใช่ Mountain จริงๆแบบใน Bedrock Edition นะครับ ตัวแพะที่เพิ่มมาตรงนี้นอกจากจะกระโดดได้แล้ว สามารถรีดนมได้ด้วยนะครับ อยู่ไหนวะรีดนมรีดนมรีดนมนี่ถังน้ำนี่รีดนมครับ ปึ๊บได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ wheat ในการผสมพันธุ์ ใช่ได้ออกมาเป็นลูกแพะ ทีนี้ มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งที่ยังไม่ถูกเพิ่มมา นั่นก็คือการที่ มันชอบวิ่งชนตัวอื่นนะครับ ผมจะเอาอะไรมาดีอ่ะผมน่าจะเป็น วัวก็ได้ มันยังไม่วิ่งชนนะครับ ระบบการวิ่งชนให้ตัวอื่นกระเด็นยังไม่ออกมานะครับ แล้วก็ ใน Bedrock Edition มันจะ drop เขาใช่ไหมตอนตายรู้สึกว่าตัวนี้ก็ยังไม่ drop อะไรนะครับ drop แต่ EXP อย่างเดียวนะครับสำหรับแพะภูเขาเนาะ ตัว Wandering Trader นะครับ ตอนนี้มันถูกเพิ่มให้ขาย Point Dripstone นะครับ Rooted Dirt แล้วก็ Moss Block ด้วยนะครับ ผมก็มีประโยชน์ขึ้นมาบ้างไหมนะฮะมันก็ทุกอย่างตรงนี้ก็เป็นการสุ่มหมดนะครับสำหรับ Wandering Trader นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้มันเคยขายไอตัว Drip Leaf ด้วยนะครับ ไอตัว Drip Leaf นี่น่าสนใจเพราะเราสามารถเอาไปทำไอ้นี่ได้ แต่มันต้องวางบนโคลนไม่ก็ในน้ำไงเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะขาย ไม่ได้ขาย Dripstone Pointed Dripstone สิ แต่ว่ามันจะขายเป็นนี่ครับ Dripstone Block นะครับผมที่ระดับ โกนะครับผม mason ตัว mason ไอ้ villager ที่ทำอาชีพ mason เนี่ยก็คือวางไอ้ stone cutter เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขายตัว dripstone block ด้วยนะครับผมที่ระดับสีทองนะเนาะ ก็ ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรตกแต่งอะไรอย่างนี้หรอมั้ง ไอ้เจ้าตัวนี้ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาใน World ปกตินะครับ แต่ก็Creative Mode มาได้นะฮะ นั่นก็คือตัวPowder Snow นั่นเองนะครับ Snowy Snow ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เบื้องต้นแล้วเนี่ยมันหนาวได้เร็วขึ้นนะครับ จากเดิมใช้เวลา 30 วิตอนนี้ใช้เวลาแค่ 7 วิก็ fully freezing แล้วนะครับ และ damage ก็แรงมากๆนะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เขาบอกว่า damage แรงขึ้น ก็ นั่นแหละครับ ก็คงจะแรงได้เท่านี้แหละครับสำหรับ freezing damage นะครับ แล้วก็พวกที่มัน ไม่น่าจะหนาวก็ตอนนี้ก็ไม่ freeze แล้วนะครับ อย่างเช่น อะไรเนี่ยหมีขั้วโลกนะครับ polar bear นะครับผมก็ไม่ freeze นะครับ polar bear ไม่ freeze Stray อันนี้ไฟไหม้อยู่ใช่ไหมอุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ freeze ก็จริงแต่มันไฟไหม้เพราะโดนแสงอาทิตย์ <laughs> ผมลืมปรับนะครับผมไอ้พวกนี้จะไม่ freeze นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะ เมื่อกี้ตอนที่พอมันไฟไหม้ปุ๊บแล้วมันมาแตะโดน หิมะปุ๊บมันก็ไอตัวหิมะนี่มันจะหายไปนะครับตัว powder snow จะหายไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พออยู่ในหิมะนี้แล้วจะไม่แข็งนั่นก็คือตัว snow golem นะครับ skeleton นะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกว่ามันสามารถที่จะกลายเป็น stray ได้ถ้าเกิดอยู่ใน powder snow ใช่ไหมปุ๊บ7วิมั้งมันก็จะกลายร่างมันสั่นแล้วเห็นปะสั่นละสั่นละ หัวมัน shake shake อะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เปลี่ยนดี เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเป็น stray เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้เวลาเร็วขึ้นนะครับ ในทางกลับกัน ไอ้พวกที่มันอยู่ใน Nether ทั้งหลาย พอเจอ snow powder แล้วมันก็จะ powder snow สิใช่ไหม powder snow นะครับ ไอ้พวกที่อยู่ใน Nether กลัวความหนาวเย็นมันก็จะตายเพราะไอ้นี่อย่างรวดเร็วมาก <coughs> ก็ไม่เร็วขนาดนั้นนี่หว่า น่าสงสาร strider นะครับ ต่อมาก็คือแมกมานะครับอันนี้ก็ตายละ magma cube นะครับเขาบอกว่าจะหนาวได้เร็วขึ้นนะครับ blaze นะครับ อันนี้ก็จะหนาวได้เร็วขึ้น นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ถูก มีความเกี่ยวข้องเดี๋ยวก่อน ผมไม่ควรจะใส่ อีกตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คือม้าที่ใส่ชุดหนังนะครับ ซึ่งผมต้อง tame มันอีกใช่ไหมเนี่ยนะ ใช่ ฉันต้อง tame นายก่อนใช่ไหมวิธีการ tame ม้าแบบ easy เลยนะ นี่เลยครับ กินเข้าไป รัก จงรักจงหลงข้า เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ นี่ยังไม่ได้กันเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ รักแล้วให้ตายเหอะทำไมมันยากขนาดนี้นะครับ ม้าที่ใส่ชุดเกราะหนังนะครับ จะไม่ freezing นะครับ แต่ตัวผมมันจะ freeze แต่ม้าไม่ freeze นะครับ เนี่ย ผมfreeze เต็มที่แล้วม้ายังไม่เป็นไร นะครับ เนี่ย เพิ่งเห็นว่าพอเรา freeze แล้วตัวละครเรามันจะสั่นๆด้วยเห็นปะ เห็นปะตัวละครเราสั่นเลยอะ <laughs> งึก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 เลยครับ มีอีก item หนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมนะครับผมแต่ไม่สามารถหาได้ในนี้เนาะต้องใช้วิธีการทับ give นะครับ คล้ายๆ command block นั่นก็คือตัวเขาเรียกว่า light block นะฮะ light หรือว่าอันนี้เลย light นี่ไง เอ้าปะโถนี่ครับ light block ตอนนี้ผมใส่ night vision อยู่ใช่ป่ะ effect clear นะครับ นี่คือ light block ครับ มันจะเป็นบล็อกที่ให้แสงสว่างนะฮะไอผมไม่แน่ใจว่าเราวิธีการสั่งว่า ให้มันอยู่ระดับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะเพิ่มลดได้ไหม แต่ที่แน่ๆคือเนี่ย มันจะมีแสงนะครับ แล้วก็ มันควรจะหายไปเมื่อเรา ไอ้นี่นะฮะ เราเดินทะลุมันได้นะครับ ตอนนี้ผมไม่มี night vision แล้วถูกต้องปะ เราลงไปด้านล่างกันนะครับ อันนี้มัน originate on bedrock นะครับ bedrock ได้บล็อกนี้มาก่อนนะจริงๆวันนี้หลายๆอย่างเนี่ยไอ แพ้นี่ bedrock ก็มาก่อนนะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นแหล่งแสงสว่างนะครับ ในจุดต่างๆ ที่เราสามารถเอาไปวางไว้ได้นะครับผม อันนี้น่าจะดีสำหรับพวกที่ทำ map มาเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถปรับระดับความสว่างได้ไหม ถ้าอันนี้มันเขียนตรงหัวมุมว่า 15 นะครับ แปลว่ามันน่าจะสว่าง 15 บล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ มันน่าจะปรับแสงสว่างได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมี torch มีอะไรไปวาง ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม อ๋อ โอเค มันใช้วิธีการกดคลิกขวาอีกทีนึงครับ เนี่ยครับ อันนี้คือระดับ 3 ระดับ 4 เห็นไหมแสงระดับ 4 แสงระดับ 5 นะครับ ก็ไป 5 บล็อก แสงระดับ 6 อะไรอย่างนี้นะครับผมปิด smooth lighting ไว้ไง โอเค ก็คือคลิกขวาโดยตรงที่บล็อกเลยนะครับสะดวกมากนะฮะสะดวกพอสมควรเลยนะครับ สูงสุดที่ 15 อะไรอย่างนี้นะครับ พอกด reset ปุ๊บมาที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อะไรอย่างนี้ สุดยอดนะครับ ดีมาก อย่างสุดท้ายของ Java ที่ผมจะมานำเสนอนั่นก็คือเรื่องการกระจายตัวของแร่นะครับผม ตอนนี้การกระจายตัวของแร่ก็ถูกปรับอีกรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าวันนี้มันไม่มีตารางไม่มีกราฟมาให้ดูนะครับ ว่าอันไหนมัน เพิ่มมากน้อยยังไงนะฮะ แต่ว่าเขาบอกนะ เป็น wording อีกแล้ว เอาไว้ว่าตัว diamond เนี่ยจะหาง่ายขึ้นนะครับ และก็ตัวเหล็กก็จะหาง่ายขึ้นเหมือนกัน นะ แล้วผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีปรับตัวอื่น อย่างเช่นพวก copper อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนระดับการเจอของ copper ที่แหล่ง Y เท่าไหร่บ้างก็ไม่รู้นะครับผมก็ น่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นจากคราวก่อนที่ผมรู้สึกว่า ใครได้ดูผมไลฟ์เล่น speedrun อ่ะวันจันทร์อังคารนะครับผมไลฟ์ทุกจันทร์อังคารนะครับ มันจะมีวันหนึ่งที่ผมเล่น speedrun ใน 1.17 ก็ปรากฏว่ามันหาแร่ยากมากเลยนะครับ ในเกมนี้ในเวอร์ชันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มให้เจอเหล็กกับ diamond เยอะขึ้นผมก็ appreciate ยินดีนะครับผม และสุดท้ายนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับทาง beta กันด้วยนะครับผม Bedrock Edition นะฮะที่ได้อัปเดตเป็น beta 1.16 จุดเท่าไหร่นะขอเปิดดู 1.16.230.52 นะครับผมที่ได้มีการเพิ่ม axolotl เข้ามาเนาะก็เป็นตัวเดียวกับใน Java แต่ว่ายังไม่ได้ generate ในโลกปัจจุบันนะครับแต่ที่ generate ใน Bedrock Edition เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นตัว deepslate พวกหินแร่ทั้งหลายครับเนี่ยสีดำเนี่ยครับ deepslate นะครับหินแร่พวกนี้ทั้งหลายถูกเพิ่มเข้ามาแล้วในBedrock Edition นะครับผมที่ระดับถ้า Java เนี่ยจะตั้งแต่ y เท่ากับ 0 ลงมานะแต่ว่า Bedrock Edition เนี่ยจะ generate ตั้งแต่ y เท่ากับ 16 ลงมาเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับทั้งผู้เล่นทาง Java และผู้เล่นทาง Bedrock Edition นะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อดู snapshot ในอันถัดๆไปรวมถึง beta ด้วยนะถ้าเกิดว่ามันมี อะไรมาเฉพาะนะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับกดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ถ้าพี่ผิดพลาดตรงไหนหรือขาดตกบกพร่องอะไรไปอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมแก้ไขให้หน่อยเนาะ แล้วเจอกันใน snapshot หน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ